เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่ อันนี้ไม่ใช่
ใช่ไหม
อ่า แม่จำได้นะ โอเคสวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็ จะ 2 ทุ่มเนาะวันนี้ก็มารอน้องบอยธัชพงศ์แก่ดำกันนะคะ ก็นี่บอยมาแล้วแต่เดี๋ยวเราเพราะว่ามีนักโทษคนอื่นด้วยเนาะไม่อยากให้ติดคนอื่นเดี๋ยวสักครู่นะคะ เอาบอยมาทางนี้เลยเดี๋ยวจะได้ไม่ติดคนอื่น
ไม่เดี๋ยวเราจะกอดก่อนเมียนะ
รอมาแต่ไกลเลย วันนั้นเห็นมาส่งไหม แสดงความยินดีด้วยนี่ วันนี้แม่น้องเกดก็มาด้วยเนาะ
ขอบคุณมาก
ยินดียินดี
มีคนฝากไว้ด้วยแม่เกดสวัสดีครับขอบคุณขนมมากครับ
นี่ แม่เกดก็มานั่งรอด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะยินดีกับน้องบอยเดี๋ยวเราไปคุยกับบอยเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวเราแป๊บนึงเพราะว่ามีนักโทษคนอื่นออกมาด้วยเนาะเราก็ไม่อยากให้ติด ถือให้หนูแป๊บนึงหนูจะหยิบไมค์
เราจะไปขวางเขา ออกมาอีก
นี่ไงแฟน
ให้ถ่ายให้โดนบอย
เอ้ยลืมบอยบอย บอยมายืนตรงนี้ลูกให้เราสัมภาษณ์บอย
กันไหมนี่ เอาพี่ สุนทรไปแล้วเหรอ
บอยยืนลูกบอยยืนลูก
ให้ครับแต่ว่าโชคดีเขาไม่ตัดหมดพี่เล็กกว่าดิพี่
เอาใครจะถามอะไรเร็ว
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนะเก็บไมค์ก่อนค่ะ
มีเรื่องอะไรเล่าให้พี่ฟังหน่อยพี่อยากรู้
ก็เข้าไปข้างใน
ตรงป้ายโอเคป่ะ
ใช่ไหมครับ
โอเค
พี่สุนทรกลับแล้วเหรอ
มาไม่ทันก็อยู่
วันนี้มาแบบฉุกละหุกเลยไม่มีขากล้องมานะคะ น้องบอยพี่ฝากไมค์หนึ่ง
ได้ครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับก็ เข้าไปก็จริงๆผมเข้าไปเนี่ยก็มีเพื่อนๆเราที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาก็
หน้ามันดำต้องหันเฉียง
อ๋อหันเฉียงใช่ไหม ก็มีเพื่อนๆเราข้างในก็ช่วยกันดูแลนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณแม่เกตนะครับส่งขนมไปให้ด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องไบร์ทผมเนี่ยไปอยู่แดน2แล้วก็ ไอ้เจ้าไบร์ท
ชินวัตร
ไบร์ทชินวัตรครับไบร์ทก็ดูแลผมเป็นอย่างดีเลยนะครับไบร์ทก็คอยดูแลให้มีข้าวรออยู่พอดีเลยนะครับแล้วก็
แล้ววันนั้นแม่ซื้อข้าวให้ไม่ได้กินเหรอ
ได้ครับแล้วก็พวกอานนท์นะครับ แล้วก็พวกทางทีมอานนท์ที่อยู่แดน4นะครับก็ส่งของมาให้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมก็ วันที่16อาจจะเข้ามาอีกก็ได้นะฮะเพราะว่าคดีนี้ก็คือเขานับของวันที่16ที่ยื่นอุทธรณ์อยู่ด้วยวันที่16เนี่ยมันเป็นคดีของรีเดมนะครับซึ่งสั่งจำคุก1ปี2เดือน ไม่รอลงอาญาใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยพอมันมีคดีนี้เขาก็เลยต้องสั่งจำคุก2ปีโดยไม่รอลงอาญาโดยไม่มีการกำหนดโทษด้วยนะครับผมก็ยัง กังวลวันที่16อีกรอบหนึ่งเหมือนกันว่า16ธันวาเนี่ยอาจจะ ได้เข้ามาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรครับมันก็จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่พวกผมเนี่ยคาดการกันมาก่อนอยู่แล้วว่า พอเราลงสนามมาสู้แบบนี้เนี่ย เราต้องแลกกับสิ่งนี้ด้วยผมจึงอยากจะให้ทุกคนนะครับ คอยให้กำลังใจเพื่อนเราที่ยังอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนที่เขาลี้ภัยไปด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนมีต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงมากนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างในก็คือ ข้างในมันไม่ได้สบายเนาะ มันไม่ได้สบายเลยเราต้องเผชิญกับอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ อยากให้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนเราที่อยู่ข้างในด้วยแล้วก็เพื่อนเราที่ลี้ภัยเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกครับที่เขาต้องลี้ภัยนะครับเขาก็อยากกลับมาหาพ่อหาแม่เขาเขาก็อยากกลับมาบ้านนี่แหละนะครับก็ อยากให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะมันมีแค่พวกเราเนี่ยแหละครับที่ต้องเกาะเกี่ยวกันไว้เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคต มันจะมีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือการต่อสู้มันไม่จบนะครับมันยังมีอยู่เรื่อยๆตราบใดที่ความเป็นธรรมมันยังคงอยู่แบบนี้นะครับตราบใดที่เรายังไม่ได้นิรโทษกรรมนะครับตราบใดที่สิ่งที่เราเรียกร้องกันมาโดยตลอดนะครับคราวนี้สิ่งที่เราทำได้นะครับถ้ามีการผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญมีการรณรงค์เกี่ยวกับพวกทำกิจกรรมเรื่องนิรโทษกรรมไปช่วยกันครับคนละเล็กคนละไม้คนละมือนะครับแล้วเดี๋ยว กระบวนการต่อสู้มันจะเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านมากนะครับ ทั้งหน้าจอและหลังจอแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณ
ที่หลังจอสามารถพาทัวร์ฝากเป็นกำลังใจให้น้องบอย วันนั้นรอส่งบอย
ขอบคุณครับ ครับ
พอดีนะวันนี้มาเยี่ยมมาหาเยี่ยมใกล้ชิดไง
อ๋อ
ก็เลยรอรับบอยเลย
ได้ครับ
ตอนที่บอยเดินออกมา
คำถามครับข้างในเนี่ยเขามีการสนทนากันเรื่องจีนเทาและก็นางแบบ
มีไหม
นางแบบนะครับกันบ้างหรือเปล่าครับ
ทางข้างในเองเขาก็มีการที่ เขามีการที่ปรับปรุงเรื่องนี้กันสูงมากครับข้างในเรือนจำเองตอนนี้ก็คือเท่าที่ผมรับรู้มาเนี่ยก็คือว่าคือไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าเขาเริ่มมีการปรับกฎระเบียบใหม่กันมากขึ้นหลังจากที่มีเรื่องจีนเทาเนี่ยแหละครับครับก็ ระเบียบอาจจะเข้มงวดหนักมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็ยังไงก็ตามก็ยังเป็นห่วงเพื่อนๆเราอยู่นะครับก็อยากให้พวกเราช่วยกันติดตามเพื่อนๆเราด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้กฎระเบียบอันนี้มันจะไปกระทบ สิทธิและเสรีภาพของเพื่อนๆเรามากน้อยแค่ไหนที่อยู่ข้างใน
เอากระทบสิอย่างวันนี้แม่ไปเยี่ยมใช่ไหม
นะครับ ครับ
เขาเอาของมาขายเนี่ย ก็ได้ไม่เยอะเขาบอกว่าเพราะอีกินเราไงใครเขาก็ยากเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเพราะเขาก็มีการประกาศกันอยู่ว่าตอนนี้กฎระเบียบข้างในเนี่ยอาจจะต้องปรับใหม่หมดเขาก็พูดถึงเลยว่า
มันทำให้ทุกคนเดือดร้อนหมด
เขาก็ประกาศนะครับมันไม่ใช่ยุคเก่าแล้วตอนนี้ก็คือปรับมีการปรับย้ายอะไรกันไปเยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับก็ถ้าปรับให้คนเท่ากันก็โอเค
ใช่
<laughs> นะครับ
ไปเร็วถ่ายรูปคู่กับบอย
ได้เจอใครมั่งข้างในบอย
ครับ ข้างในเหรอครับผมเจอไบค์ครับไบค์ก็
เจอเกตเปล่า
เก็ตไม่เจอเลยครับอยู่คนละแดนครับผมอยู่แดนสองอยู่แดนเดียวกันกับไบค์ไบค์ดูแลดีมากครับ
ใหญ่ทะลุแก๊สป่ะ
ใหญ่เหมือนจะออกไปแล้วหรือเปล่าผมไม่ได้อ๋อยังใช่ไหมงั้นน่าจะอยู่คนละแดน
ที่แดนสอง
อ๋อ
ออกจากแดนสี่
อ๋อไม่เจอครับไม่เจอ ครับ
เอาบอยถ่ายรูปคู่กับบอยเลยขึ้น
ได้ครับขอบคุณนะครับที่มารอขอบคุณนะครับ นะครับแม่ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก็ยืนได้หมดทุกคนเลยอามา มาถ่ายรูป
ครับ
ถ่ายรูปหมู ถ่ายรูปหมูก่อน
น้องบอยเอาไมค์
ได้ครับ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปหมูไง
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้นะคะสำหรับน้องบอยธัชพงศ์นะคะซึ่งก็คดีนี้สืบเนื่องจาก การ อ่านแถลงการที่ หน้าสถานทูตเยอรมันเนาะซึ่ง เกิดจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญ เขามีคำวินิจฉัยให้
โอ้มาถ่ายแล้ว
การชุมนุม 10 สิงหา 63 ที่ธรรมศาสตร์นั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครองก็เลยมีการจัดกิจกรรมชุมนุมเดิมทีมีการนัดหมายกันที่ บริเวณ
น้ำหนึ่ง
ที่จะเดินไปสนามหลวงนะคะแต่ก็มีการปิดกั้นทางก็เลยมีการไปนัดที่ แยกสกายวอล์กแยกปทุมวันแล้วก็เดินเท้าไปยัง สถานทูตเยอรมัน
ไม่เอาขี้เกียจเหนื่อย
ซึ่ง ก็เมื่อวันศุกร์ที่ 21 นะคะ ที่ศาลนัดอ่านคำวินิจฉัยอ่านคำพิพากษานะคะก็มีการตัดสิน 3 ปีแล้วก็ลดโทษเหลือ 2 ปีนะคะแล้วก็ ในส่วนของน้องพรีมก็ได้เป็นการรอลงอาญานะคะส่วนของบอยกับ แอมนวัฒน์นะคะก็ไม่ได้รอลงอาญาแต่ สำหรับน้องแอมนวัฒน์ก็ติดคดี112จากการปราศัยคดีอื่นอยู่แล้ววันนั้นก็มีการเบิกตัวแอมออกมาด้วยแล้วก็ส่วนบอยก็ศาลให้เข้าไปฟัง คำสั่งประกันในเรือนจำมาประมาณ3วัน21 22 23ไปอยู่มา3วันนะคะ
โอ้ปีหน้าดีไหมครับ
ซึ่งบอยบอกว่าเขาก็ยังมีอีกหนึ่งคดีเนาะวันที่16ธันวาเราก็มารอลุ้นในส่วนของคดีรีเดมคือกลุ่ม
เครือข่ายแรงงานเครือข่ายแรงงาน เครือข่ายแรงงาน
น้องๆกิจกรรมเหล่านี้เขาไม่ได้มีเพียงคดีเดียวเนาะมีหลายคดีด้วยกันซึ่งบอยก็บอกว่า16 ธันวาเขาก็ต้องมารอลุ้นในส่วนของ
น้องนุ่นก็มานะคะไม่ใช่ไม่มานะ มีคนถามหานุ่น
คดีรีเดมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถามในไลน์เนี่ย
ก็
มาครับแม่มา
ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
เลยแล้วเลยขึ้นไปแล้วก็ถามหา
เรารู้ข่าวว่าได้ประกันเมื่อสักบ่าย
ครับสวัสดีครับ
2:30เนาะ
ชื่ออะไรไม่รู้
พอดีวันนี้ลืมขากล้องไม่ได้เอามานะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามือสั่นหรือเปล่า
นั่นเหรอ
ได้ครับแม่16 ลุ้นอีกวัน
แม่เพิ่งรู้นะ
16ลุ้นอีกวันหนึ่ง
ขอบคุณมากๆนะครับ
จะ
วันที่16คดีอะไรอีกอะลูก
ขอโทษที่ต้องมานั่งรอมายืนรออย่างนี้
รีเดมโอ้ยไม่เป็นไร ยินดีที่จะนั่งรออยากให้ออกทุกคน <laughs>
วันนั้นน่ะ วันที่น้องบอยเข้าไปอ่ะ
ผมเห็นแล้วแต่ผมนั่งอยู่ข้างในกลาง
ใช
ไม่เห็น
่
ที่มาริมอ่ะ
แม่ไหม เห็นแม่เกตไหม
ผมตะโกนไม่ทันเห็นหมดเลย
เห็นแม่เกตยืนอยู่ตรงนี้ไหม
เห็นหมดเลย
เราแบ่งกันอยู่ที่หน้าศาลกับหน้าเรือนจำ
รถเขามาแล้วผมตะโกนไม่ทันมันมืดมากผมนั่งอยู่ตรงกลาง
แล้วแต่เห็นแม่ใช่ไหม
เห็นหมดเลยครับ
เห็นแม่ยืนอยู่ตรงนี้
เห็นหมดเลย
ขึ้นนั่งแล้วเอามือ
คนที่ตะโกนคือไอแอมแล้วผมก็โผล่หน้ามาอีกทีนึงแต่รถ
ภาพนิ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
เห็นแล้ว มือมาแตะ
นั่งคู่กันใช่
แล้วก็ยินดีนะกับอิสรภาพ
เห็นยิ้มฟันขาวเลยจำได้เลย
เอาครับขอบคุณ
คร
โอเค
มาก
ับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปกับแฟน
บอยโชคดี
โอเคให้บอยกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อน
ครับ ขอบคุณครับครับแล้วแม่กลับกันยังไงครับ
ก็ ไม่ต้องห่วงแม่แม่
ห่วงหนูนั่นแหละหนูจะกลับยังไง
ครับ
มีหวานใจมารับไม่เป็นไร
โอเคเราก็ไม่ห่วงแล้วนะคะน้องบอยวันนี้
แม่แม่ อัปเดตเกตหน่อยค่ะ
เจอกันอีกที
เกต
อัปเดตเกต
เกตตอนนี้สุขภาพอะไรเป็นอย่างไรบ้าง
เกตก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ อย่างหล่อตัดผมหล่อมาก
แล้วช่วงนี้น้องเกตจะมีการเบิกตัวออกมาไหม
เจอเกตวันที่16ธันวา
16 ธันวา
ศาลอาญารัชดาหนู9 โมงเช้าคดีรีเดมจ้ะ
อ๋อคดีเดียวกับบอย บอยก็บอกว่ายังมีคดีวันที่อ๋อ
คดีวันที่16 คดีเดียวกันเบิกเกตด้วยเบิกลิฟต์ด้วย
เออใช่ อ๋อโอเค
ลิฟต์ก็มาจากบางขวางใช่
ใช่ คือหลายๆครั้งที่มีการจัดกิจกรรมอ่ะแล้วคุณพ่อมาทุกคนเป็นกำลังใจเพราะคุณพ่อแบบเต็มที่มาก
ใช่
ใช่คือทุกคนก็เลยบอกว่าครอบครัวน้องนี่แบบสุดยอดอ่ะ
นะขอบคุณมากค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะแม่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่เพราะว่าน้องก็เจอเยอะเหมือนกันแต่พ่อแม่ก็เข้มแข็งสุดๆเลยเนาะ
สุดๆเลย
ใช่
แล้วระบบข้างบ้านด้วย
อ่าค่ะ
เจอพวกเรายังสู้กันแต่พอเจอป่าข้างบ้านนี่แบบ
อ่า ก็
สุดๆเขาไม่เข้าใจความหมาย
สุดๆใช่เขาไม่เข้าใจ่เราแต่อ๋อแม่เข้าใจลูกสุดๆเลยอ่ะเออ
ใช ใช่เนาะโอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ขับรถกลับเลยใช่ไหมคะโอเค ก็ บรรยากาศที่เรือนจำเนาะบอยก็บอกว่าข้างในในเรื่องของเรื่องราวของคุก VIP เนาะหรือว่าจีนเทาหรือว่าอะไรก็ตามก็อาจจะเกิดการเข้มงวดและกฎกติกามากขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ต้องขังทางการเมืองอีกหลายคนด้วยเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ที่ศูนย์ทนายได้ลงไว้เนาะสำหรับอานนท์นำพาจะมีการเบิกตัวไปที่ศาลอาญารัชดาด้วยนะคะกับคดี ที่หน้า SCB นะคะ
ที่พวกนั้นเงินเขาเลย
ก็ ไปให้กำลังใจกันได้ส่วนน้องเกตรวมถึงบอยนะคะก็วันที่ 16 ธันวาคมนะคะจะ มีในส่วนของคดีรีเดมเนาะ ก็ไปติดตามกันได้ส่วน UDD News เราก็จะ ติดตามในเรื่องราวของผู้ต้องขังทางการเมืองนะท่านผู้ชมนี่เป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่ต่อเนื่องและยาวนานนะคะหลายๆคนต้องลี้ภัยหลายๆคนถูกดำเนินคดีนะคะก็ต้อง ติดตามถามข่าวกันต่อไปนะคะรวมถึงครอบครัวของน้องเกดด้วยที่เราจะเห็นว่าเกดก็ยังไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวแต่ก็พ่อแม่ก็เข้มแข็งมากเนาะ แล้วก็วันที่ 29 จะมีการวิ่ง Run to Free ครั้งที่ 3 ด้วยนะท่านผู้ชม บรรยากาศที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพยุงค่อนข้างเยอะมากๆใช่
ไม่ใช่ค่อนข้าง
เรือนจำ <laughs> เมื่อก่อนเขาใช้ว่าเรือนจำสีขาวตอนนี้เป็นเรือนจำสีเทาไปแล้วนะคะ ครับโอเคครับสวัสดีครับ ครับ
แม่กลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะติดรถพี่อเล็กกลับบ้านนะคะ
มีอะไรดีไหมนะอยากรู้
ทางเดียวกันไปด้วยกันสมุทรปราการค่ะเป็นกำลังใจให้
ไลฟ์อยู่
กันและกันนะคะประชาชนที่มุ่งหวังประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยจริงๆสักทีเนาะ ไม่ได้แลกมาด้วย เลือด แล้วก็คดีความ บีบๆคลายๆโอเคขอบพระคุณทุกท่านนะคะขออนุญาตลงไลฟ์เพื่อเดินทางกลับบ้านเนาะอยู่สมุทรปราการส่วนพรุ่งนี้ไอลอแล้วก็สมัชชาคนจนจะไปยื่นหนังสือนะที่ทำเนียบ9 โมงเราเจอกันที่พรุ่งนี้ค่ะทำเนียบ ใช่งานตรงกันแล้วก็พรุ่งนี้มีคดี เพชรกับบีมใช่ไหมคดีที่ศาลเยาวชนใช่ไหม
ปกติอาต้าเยี่ยม
ก็มีหลากหลายเนาะเราจะ นำข่าวมาลงที่เพจ UDD News แล้วก็ YouTube UDD News Thailand ส่วนเราจะไปไลฟ์สดที่ ไอลอแล้วก็สมัชชาคนจนนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องประชามตินี่เป็นเรื่องสำคัญของพวกเราประชาชนทุกคนนะคะค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์อากาศหนาวน้อยลงแล้วนะคะก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องทางใต้ทุกจังหวัดเลยนะคะที่ประสบในเรื่องของน้ำท่วมเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะลงไลฟ์ก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันที่ทำเนียบรัฐบาล9 โมงค่ะ
ซื้อคูปอง ไปให้เขา
ทำเนียบ9 โมงคือ
แต่แม่ซื้อแล้ว